ซื้อปลั๊กไฟมา มีอยู่ช่วงหนึ่งซื้อปลั๊กไฟแบบนี้ ก็คือตอนที่ซื้อมาแกะใช้ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าก็คงเหมือนเหมือนกัน ก็ใช้ได้ ก็ใช้ไปก็ลองกด อ่ะ เขาจะมีจังหวะที่เขาเป็นแบบนี้ ซึ่งบางทีก็มีความหงุดหงิด เนี่ย จังหวะแบบเนี้ย แล้วถ้ายิ่งเราทำเล็บนะ จบเลย แบบนี้ ซึ่งจะต่างกับแบบนี้ ถ้าเกิดว่าทำเล็บอะ ไม่มีปัญหาอะไร ง่าย อันเนี้ยง่าย แต่อันเนี้ย ถ้าจังหวะทำเล็บอะจบ เราก็จะมีเกิดแบบนี้ขึ้น คราวเนี้ย เราก็เลยแก้ไขโดยการไปหา ไอ้พวกนี้มา พยายามหา คิดว่าคงใช้เป็นตัวนี้ พอน่ารัก เดี๋ยวก็คงจะแปะตัวนี้เข้าไป เพราะว่าเวลาที่เราทำเล็บจะได้ง่าย เนี่ย เดี๋ยวแปะ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขที่เราแนะนำเนาะ อืม เผื่อใครแบบซื้อมาแล้ว หรือแบบเนี่ย อย่างเงี้ย แปะตรงนี้ แต่จังหวะแบบนี้ก็คงแก้อะไรไม่ได้อะนะ ทางที่ดีแล้วว่าซื้อแบบเนี้ยโอเค เลิศ แบบเนี้ยเลิศ ไม่หงุดหงิด แนะนำ แนะนำแบบนี้ บ๊ายบายค่ะ